สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์วิสามัญบันเทิงซึ่งเขียนโดยสันสตอแมนนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หัวข้อที่ให้ไว้นี่คือเปิดถ้วยหรือชี้โพรงแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ตอนนี้เปิดถ้วยให้แทงแล้วนะครับ นี่แหละครับคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติแกนนำพรรคพลังประชารัฐเนี่ยทิ้งท้ายข้อความที่โพสต์ Facebook เอาไว้อย่างนี้นะครับ ส่วนจะหมายถึงเรื่องอะไรก็ อยากจะให้ลองฟังดูกันแล้วกัน นิพิฏฐ์บอกว่าอย่างนี้บอกว่าภาคใต้เนี่ยถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องเลือกสสที่มีโอกาสเป็นรัฐบาลแล้วนะครับ ผมอยากจะบอกว่าสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยสสภาคใต้เราเป็นฝ่ายค้านยี่สิบปีเป็นรัฐบาลแค่สิบปี อาจจะเป็นเช่นนี้แหละกระมังครับที่ทำให้เราเนี่ยด้อยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพราะว่าเราเป็นฝ่ายค้านมาอย่างยาวนาน แต่ว่าจะโทษสสภาคใต้ในอดีตก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า ยี่สิบสามสิบ ปีมานี้ เราต้องต่อสู้กับรัฐบาลที่ฉ้อฉล และก็กล่าวได้ว่าเราคนภาคใต้นี่แหละที่รักษาชาติบ้านเมืองมาตลอดเราอดทนเป็นฝ่ายค้านนะครับ แต่เราต้องแลกกับการด้อยพัฒนาและก็ความยากจนครั้งหน้าเนี่ย ไม่รู้ว่าผมคิดผิดหรือว่าคิดถูกนะครับเราเลือกสสที่มีโอกาสเป็นรัฐบาลกันนะครับ อย่าเลือกเพราะความสะใจแต่เลือกเพื่ออนาคตของลูกหลานเราใครจะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่ผมคิดว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีโอกาสเป็นรัฐบาลมากกว่าพรรคอื่นนะครับ นโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละเจ็ดร้อยบาท ผู้สูงอายุหกสิบปีมีรายได้เดือนละ สามพัน บาทเจ็ดสิบปีมีรายได้เดือนละ สี่พัน บาทแปดสิบปีมีรายได้เดือนละ ห้าพัน บาท ผู้สูงอายุก็อยู่ได้โดยไม่ลำบาก ลูกหลานก็ไม่ต้องกังวลมากนักละครับผมว่าก็เป็นนโยบายที่ดีนะครับ จะชอบหรือไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่ผมเปิดถ้วยให้ท่านแทงแล้วนะครับ นี่แหละครับนิพิฏฐ์ว่าเอาไว้อย่างนี้ สันสตอแมนบอกว่าครับก็ตามนี้แหละครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณคุณนิพิฏฐ์นะครับที่ได้เสี่ยงเปิดถ้วยให้คนปากใต้เนี่ยได้เห็นกันจัดจะตาไปแล้วแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยคงจะลืมหรือว่าไม่ได้เอะใจอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า นี่แหละครับคุณนิพิฏฐ์ครับ ครับก็ตามนี้แหละครับคุณนิพิฏฐ์ ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณนิพิฏฐ์ที่เสี่ยงเปิดถ้วยให้คนปากใต้เนี่ยได้เห็นกันจะจะตาไปแล้วนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยคงจะลืมหรืออาจจะไม่ได้เอะใจหรือเปล่านะครับว่าในถ้วยเนี่ยนอกจากมีพลังประชารัฐแล้วเนี่ย คนใต้เขายังเห็นรวมไทยสร้างชาติเขายังเห็นประชาธิปัตย์เขายังเห็นภูมิใจไทยเนี่ยปะปนรวมอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละพรรคก็ล้วนต่างก็มีโอกาสที่จะเป็นรัฐบาลพอๆกันนั่นแหละครับ ฉะนั้นที่คุณนิพิฏฐ์บอกว่าภาคใต้ถึงเวลาที่ต้องเลือกสสที่มีโอกาสเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยนะครับ มันจึงเป็นการเปิดถ้วยที่พลังประชารัฐแทบจะไม่ได้ประโยชน์โพดผลอะไรมากนักสักเท่าไหร่นะครับหรือถ้าเกิดพูดแบบชาวบ้านเนี่ยน่าจะเป็นการชี้โพรงให้กระรอกซะมากกว่า อ่ะส่วนนี้ ไม่ได้เป็นการชี้โพรงนะครับแต่ว่าเป็นการชี้แจง นายณัฐธีทองปราดผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร เปิดเผยถึงกรณีที่ศาลอาญาอนุญาตให้ฝากขังนายอนิวัฒน์ประทุมกลิ่นอายุ ยี่สิบสาม ปีหรือที่รู้จักกันในนามของนาราเครปกระเทยผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงประชาชนโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนะครับนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหลังจากที่หลอกร่วมลงทุนขายกล่องสุ่มแล้วก็ถูกส่งตัวคุมขังที่เรือนจำนะครับ ณัฐธีบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าเมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง มีนาคม เจ้าหน้าที่ของเรือนจำเนี่ยได้รับตัวนาราไปทำประวัติผู้ต้องขังนะครับมีการพิมพ์ลายนิ้วมือมีการตรวจสุขภาพร่างกายและจิตใจมีการตรวจโควิด สิบเก้า เรียกว่าตามมาตรฐานของเรือนจำเลยก่อนที่จะเข้าไปคุมขังแดนกักโรค ประมาณห้าวัน แล้วก็จะส่งต่อแดนกันชนอีกห้าวันจากนั้นคณะกรรมการของเรือนจำเนี่ยนะครับก็จะพิจารณาว่านาราเนี่ยจะต้องไปอยู่ในแดนไหนเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นสาวสองนะครับต้องปฏิบัติต่อบุคคลข้ามเพศอย่างเท่าเทียมกันด้วย ซึ่งเรามีพื้นที่ปลอดภัยในกลุ่มเฉพาะของผู้ต้องขังนะครับส่วนการนอนในเรือนจำคืนแรกก็หลับปกติดีผมก็ได้ให้คำแนะนำนะครับหลักการปฏิบัติตัวควรจะต้องทำอย่างไรในเรือนจำแต่นาราเนี่ยยังกังวลเรื่องของการตัดผมอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งขณะนี้ต้องรอผ่านอยู่ในช่วงแดนกักโรคก่อนแล้วก็แดนกันชนไปก่อนประมาณสักสิบวัน จากนั้นเนี่ยจะพิจารณาให้ตัดผมตามระเบียบของเรือนจำนะครับหากไม่ได้รับการประกันตัวอย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องการร้องขอเจ้าตัวต้องการจะพูดคุยกับเพื่อนกลุ่มเพศเดียวกันเพื่อช่วยคลายความกังวลในการใช้ชีวิตในเรือนจำนะครับก็นี่แหละครับ สันสตอแมนบอกว่านำมาบอกเล่ากันเพื่อคนที่เขาเป็นห่วงเป็นใยจะได้รู้นะครับส่วนผู้ที่ไม่คิดจะรับรู้เรื่องของนายหรือว่านายคนนี้เนี่ย ให้ผ่านตาไปกันแล้วกันนะครับสำหรับผมเพียงแค่ถอนหายใจเท่านั้นแหละครับ เออ ติดคุกจนได้